เฮ้ยคริสตายายแกมีรถเกี่ยวด้วยนี่ ทำไมอะไรแกอยู่เนี่ย
ตากับยายเลยให้หลานมีรถมีรา
กูหน่อยเองก็ไม่เอาไปเก็บดีๆเนาะ เราไปมีดมันขาดได้
ขาดไปสามเส้นอ่ะปีเมื่อกี้
เขาไม่เอาไปเก็บในโกดังดีๆ อันนี้บ้านเนื่องในโอกาสอะไรนี่
วันพระ
อ๋อวันพระ
อ้ายกะเนาะบ่หูจักมือ
โอ้ ไม่รู้วันพระวันโยมเลยอ่ะ
โอ้
โอ้หยับ
จานสนนึกว่าแต่แนวแก่มากเลย
เออสตาร์ทรถแล้วเมื่อกี้ลง บอกสนลงก่อนมันมาแล้ว
ก็ไปเอาสนไปเป๊กหนึ่ง
อันนี้ก็อยู่โกดังครับ
เออจะไป
โอ้เสียงเบรกมึงเนาะ ดูครับรถ ไอ้คริสก็ไม่เอามักไฟเข้าร่มหน่อยเองหน่อย
อะไร ฮะ อะไร แค่ไหน
พรุ่งนี้ลุยกันต่อครับ
ส่งแชทมาในเที่ยวด้วย
ส่งแชทมาในเที่ยว อะไรของมันวะ ส่งเที่ยวมาในแชทด้วย เออกูว่างั้นเหรอวะ
กลัวอะไร ไอ้บอลไม่มีเลย
เฮ้ย อืมเนาะ เนาะ
เปียด้วยอ่ะตายายมือจำเลย
เออรีบไปไปนี่ดูหลานมายืนรอแล้วนี่
ร้านมีแต่น้ำส้มดิ
เนาะ โอ้ย
เอาให้แกเป๊กหนึ่งไปครับเผื่อแกจะเมา เอาให้แกเป๊กหนึ่งไป
อร่อยสี ลูกลูกสะใภ้ปลาสุนครับ
เออจะใส่
ที่ดอก
บึงเนาะ
เออ
อธิษฐานเอา
เขาอยากนั่ง
อยากนั่งก็นั่งก็นอ
ไอตัวน้อยรีบมาจ้ะ
ฮะ
ไอตัวน้อยรีบมา
ไอตัวน้อยรีบมาแล้วเหรอจังหวะนี้ต้องมาแล้วแหละ
จังหวะละ
อันนี้ก็จะเป็นการไหว้วันพระครับ
จางเด็กคืนเราก็เบิกบานมัด
เฮ้ยป๋าบอกให้
มาละตีโอ
ไอตัวน้อยรีบมาแล้วเนี่ย ฮะ
ตัวน้อยรีบมาละตีโอ
โอ้ยย
โอ้ ตายแล้วเคลียร์เนาะ เจอ
เฮ้ยตัวน้อยรีบมาได้แล้วนะ พ่อเองบอกว่าไอพ่อเองสั่งแล้ว
มั่ว
เฮ้ยเฮ้ย พ่อเองสั่งให้ตัวน้อยจงมาแล้วจังหวะนี้ต้องมาแล้ว
นู่นนู่นนู่นปรับดูนะ
เฮ้ย ฮะ
อ่ะอันนี้ล่ะ
เอา
อันนี้กินไม่ได้เอาอันที่กินได้เลย
เอาไว้ในบ้านแล้วก็ถึงวันค่อยว่าอีกเอ้าเธอลืมเกะน้ำส้มเถอะ
เออ
เหลือไม่ยอมจะเกะเลยเนาะ ก็ปูไปล้างขาด
เฮ้ยพ่อเองบอกให้เอาตัวเล็กแล้วคิด
ทำไมถึงจุดไม่เหมือนกัน อันนี้เขาไม่รู้จริงๆ พี่ต้าทำไมถึงจุดไม่เหมือนกันหนูอันนี้หนูไม่รู้จริงๆไม่ได้โกหก
ไม่รู้แล้วพี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน ต้องทายคนจุดวะ
พีท
เอออาจารย์ไม่อยากจะเล่า
อาจารย์ไม่อยากจะ
เล่าเลย
อาจารย์ก็ทำตามแม่เหมือนกัน
โอ๊ย
ยุงเยอะจังวะ
เยอะแล้ว โอ้หอบเสื้อผ้ากลับบ้านหมดแล้ว
เฮ้ย อันอันนี้มาว่านี่ขอตัวเล็กใช่ไหม ขอตัวเล็กจงมาแล้วใช่ไหม
ใช่
เฮ้ยตัวเล็กมาได้แล้วเนี่ย่
ใช
อีไม่ แอบมีแล้วมั้งนี่ ฮะ
ยังไม่แอบ
แอบมีแล้วนี่
ทำไมต้องแอบถ้ามีก็มีเลย
มีแล้วนี่ดูอ่ะ
โอ้โห
ปลาทำไม
อุ่น
อ้าวโอปอได้มาทางนี้
อ๋อทำไมมันมาทางนี้วะ
ไม่รู้
เอามาเทนี่เหรอวะ
ใช่ ไอปอปลานี่มันฟิตบ่
ปลาปลา ไม่มันมันถ่วงน้ำหนักได้พอดีไงมันไม่เล่น
มันตะกี้ด่าตัวเองบ้านพี่น้อง
เวียง อืม
ต้องจับแต่แล้ว
อ่ะไม่บอกเองจะอาบ
เอาอย่างเนี้ย
เขาจะไป
เอานอนอยู่ไหนนี่ตอนเย็นนอนนี่เหรอ
จ้ะ
อ๋อ นอนนี่สองคนนะ แล้วอยู่นู่นน่ะไม่ใช่นอนนู่นนี่ ตอนเย็นนอนนี่ อยู่นี่สองคน
กบด้วยกบห้องหนึ่ง กบห้อง
อ๋อก็ก็อยู่ห้องนี้ นึกว่าอยู่บ้านนู่นดิ
มูจะนับหรอกตะสน มูลลองเพชรไหม ไม่โคตูดเบี้ยวข้างหนึ่งด้วย
เพชร
ถ้าแต่ดังเพลีย
ป้าป้าสั่งผลิตยัง
รู้แล้วโอ้รู้แล้ว
ฮะ ป้าสั่งผลิตยัง พ่อเองสั่งแล้วเอง เฮ้ยก้อนเองเอาไปไหนนี่
ไปไหนอีกเลย
ไปเอากระเป๋า
ฮะ
สัตว์เปล่าได้เราไปด้วยไม่ได้หรอ
อะไรกระเป๋าอยู่นี่
ตะซุนอยากได้ล้านแล้วแงงงแงแล้ว
เอาแล้วนี่แล้วนี่เหรอ
เกือบไปแล้วเมื่อกี้สตาร์ทรถแล้วอ่ะ เบตัวเฮ้ยคลิปมาแล้ว
เอ็งว่า เอ็งว่างานสามเดือนเลย
ถ้าผมมีงานทำตลอดทั้งปี
ไอ้
ไม่ได้คุยเลยเนี่ย
ตอนแรกพี่ว่ายังไม่
เอา แน่ดูอ่ะโอ
พี่เอาจะเข้าบ้านไหม
้
เนาะ
นี่ ให้เกมมาเอาตังค์ด้วย
ไป
ได้มาไหม
เฮ้ย
เดี๋ยวไปตาม
รถกล้องอะไร
ล้างที่ไหน จะล้างจาน
อยู่ ที่เดิมอ่ะที่เรานอนอ่ะ
ใคร
ฟิล์ม
อาเฟมูตุย
โอเคไปไหน อยู่ไหนนี่
สลังมุก
ล่มมีไม่เข้าเรา
ก็
อ๋อที่จุดเตาไอ้
คุณตีนนะ
จอดจอดเลย จอดเลย เอารถกลับบ้านบ่
มันเชื่อมติดมือเลย
ไอ้ยะ ออโต้ไพลอตว่ะ
ដាក់ខ្លាញ់ប្រាំរយចង់ឲ្យស៊ីបីរយទៀតជ្រើ
แค่น้องอ่ะมูน้ำตา บาท ไปเอาตังค่าแรงด้วย ออกแล้ว
แต่คุณเองตุกกี้ตัวเองมูมุย
นี่
เฮ้ยเอาเดียวขาแรง
ปีบอกปีโยล
เต้า
ไปดมพ่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวอีกชั่วโมงหนึ่ง มีคนอยู่ ไม่รู้อ่ะพ่ออยู่พ่อไม่รู้เรื่องหรอก
ไม่
แม่ไปไหน
ไม่รู้อ่ะ
แล้วมึงมาทำไม
พ่อ พ่อก็ไม่รู้แม่ก็ไม่รู้
ไอ้กูตีน
ก็แม่ไม่รู้ว่าไปไหน
เฮ้ยนี่เท่าแกเนี่ยทางแกล้อรอเตเลย
ก็จะกิตางู
โง่แกล้งโง่
เฮ้ยเฮ้ย
อย่านะครับ
โง่มันโง่เจ้าสลิงตึกตัวเองเนาะ
อนุเวรเอลกรู
โอ้บัดเลย
ก็จะได้ก็จะได้
รอบแรกมือตัวแต่เกลือกจะมือเนอะ
เตะกินตุดองละกำเคยเอ้ย
นี่มันใจมองดันในบัดเลยก็จะได้เฉยๆ
โอ้ยจุ้ยก็
ช่วย เชี่ยมันปลาอ่ะ
เจอให้มันปาเชิญนู
เฮ้ยก๊อปโทรศัพท์ใช้ได้ไหม
ก็นะ
เจอให้มันปาเชิญนู
ใช้ได้ถึงทุกวันนี้นะ
นั่นแหละ
นี่
ไอ้ก็ถ้าโดน
ไม่เดี๋ยว
อะไรไปเรา
ถ้าโดนไม้ระดับอ่ะ
โดนไม้อะเสียบเลยอะ
เสียบ
ทางเอกโง่คือไง
คาลำเลยแล้ว
เบื่อเงือบอากบเป็น
ไม้ใหญ่เลยไม้
ก็ไม้ยังยาว
ขโมย
อยู่นี่
หนอ
ทางการเรื่อย
เลย
เจ้ามารู้ท่าพี่เข้าคนดังก่อนเนอะท่า
เอ็งไม่เห็นไม้นี่
เขาจะเห็นน้ำมันท่วม
ไม่เอ็งตอนเอ็งลงไปโดนไหม
ขามันยังไม่ถึงดินเลยเนาะ
เต็มเลย
ไม่มัน
จะเห็น
ตอนนั้นมันลึกอยู่ตอนนั้นอ่ะ
ตรงกลางเลยนี่
พี่